เพราะว่าในขณะนี้เนี่ยถ้าฟอสซิลมันกำลังจะหมดไป มันก็จะต้องไปถ่านหินหรือต้องไปนิวเคลียร์ มันก็มันก็ต้องหันทางไปอีกทางหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
ถ้ามันไม่พอเนี่ย คุณเจนยังจะเอาไหมถ่านหินกับนิวเคลียร์คิดว่าประเทศยังไปได้ไหมหรือต้องไป
ผมยังมองว่าถ่านหินกับนิวเคลียร์เนี่ยเป็นทางที่ในระยะ กลางเนี่ย จำเป็นต้องมี
ต้องไป
เราจำเป็นต้องศึกษาทุกทางเลือกนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเรามีความเป็นไปได้ที่เราจะหลีกเลี่ยงได้ แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกสนใจมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเรามีความเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก่อน อันนี้ในในความเห็นของผมนะฮะ โดยการทำอย่างอื่นให้เพียงพอ ไม่ใช่โดยการลำเค็ญนะฮะ โดยการทำอย่างอื่นให้มันเพียงพอนะฮะ แต่ทีนี้อย่างที่ว่าเนี่ยครับเพียงพอหรือไม่ขึ้นอยู่กับเรา
ถ้าเผื่อตราบใดที่ปรัชญาค่านิยมการใช้ชีวิตยังเป็นแบบวัตถุนิยม ต้องการอะไรที่ ใหญ่ๆ หลากหลายสบายมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องใช้พลังงานมากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกท่านเองที่ต่อต้าน ไอของที่เขามองว่าสกปรกสองอย่างเนี่ยนะคะมันก็อาจจะจำเป็นแต่ถ้าเราปรับค่านิยมของสังคมปรัชญาการใช้ชีวิตนะคะให้เป็นลักษณะแบบพอเพียง
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าทางเลือกอื่นๆมันสามารถพัฒนาได้ มากเพียงพอ
ไอ้สกปรกสองอย่างก็คือทั้งถ่านหินทั้งนิวเคลียร์ใช่ไหม ที่บอกว่ารังเกียจ
<laughs> ใช่
ชนิดของเชื้อเพลิงเนี่ยคงต้องหลากหลาย
อืม
นะมากขึ้น ผมคิดว่าปัจจุบันนี้เราพึ่งฟอสซิลมากจนเกินไปพลังงานฟอสซิลเพราะนั้นต้องกระจายไปในส่วนอื่นๆนะฮะและสำหรับโลกเนี่ยผมว่านิวเคลียร์ก็ยังไปได้แต่ประเทศไทยยังไม่ต้องพูดถึงตอนนี้นะพลังงานหมุนเวียนนะมันเหมาะสำหรับประเทศลักษณะของของเราก็ควรจะเพิ่มเติมด้วยนะในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีแก๊สธรรมชาติที่ยังใช้อยู่ก็ต้องใช้